วันนี้เป็นอีกวันที่ไม่มีแผนอะไรเลย แค่รู้สึกว่าไม่อยากอยู่บ้าน อยากไปเดินเล่นชิลๆในโตเกียว แต่โตเกียวคนมันเยอะอะ จะชิลเหมือนที่คิดไหมเนี่ย แต่พอมาถึงโตเกียวแล้ว เฮ้ย โตเกียวสเตชันน่ะ ชิลกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ตึกสูงๆ กับลานกว้างๆหน้าสถานี เป็นอะไรที่แตกต่างแต่ลงตัว เราก็นั่งชิลที่นี่สักพักหนึ่งก็อยากไปเดินชิบูย่าต่อสักหน่อย เฮ้ย ถึงชิบูย่าแล้วคนเยอะมาก ถึงจะคนเยอะ เราก็ยังรู้สึกสนุกอะสนุกไปกับการได้เดินเล่น ถ่ายรูป ดูคนเดินไปเดินมา ถึงแม้มันจะวุ่นวาย แต่ทุกๆ ครั้งเนี่ยที่เราหยิบกล้องขึ้นมา พอเราได้กดชัตเตอร์อะ โลกที่แสนจะวุ่นวายข้างหน้า มันหายไปเลย เหมือนเราได้หยุดเวลา หยุด moment ต่างๆ ได้บันทึกภาพที่เรามีความสุขเอาไว้ ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วแหละ ใกล้ๆแถวเนี้ยมีสวนเล็กๆด้วย เวลาวันหยุดเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เขาก็จะพาเด็กๆมาเดินเล่นวิ่งเล่นกัน เราก็เลยว่าจะมานั่งพักหาอะไรกินตรงนี้แหละ อืม ดูเด็กๆเล่นกัน เห็นแล้วก็มีความสุขไปด้วยเลยอะ อืม ช่วงนี้ซากุระกำลังบานพอดีเลย เราเลยกะว่าเดี๋ยวแวะไปดูซากุระสักหน่อยก่อนกลับบ้าน เอาจริงๆ เรามีความสุขมากๆเลยนะ กับการที่ได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้อะ จะว่าไปก็เร็วเหมือนกันนะ แป๊บๆ ก็จะหมดวันแล้ว เอาจริงๆนะ ทุกครั้งอะที่เราอยู่หลังกล้อง เรารู้สึกว่าเราได้เห็นอะไรใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นความวุ่นวายในเมือง หรือความสบายของธรรมชาติรอบๆตัว เราว่ากล้องเนี่ย มันทำให้เราได้คอนเน็กกับสิ่งรอบตัวได้มากขึ้นจริงๆนะ
実力は伸びる。